คุณหนึ่งวันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าคุณแจ็คเชิญค่ะ
อย่าเพิ่งเหนื่อยพี่ใหญ่อย่าเพิ่งเหนื่อย
เปลี่ยนเรื่อง <laughs>
นะฮะเรายังอยู่อย่างนี้อีกต่อไปพี่ใหญ่นะครับ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเห็นด้วยนะเรื่องการเมืองเนี่ยเราจะละเลยไม่สนใจไม่ได้เพราะว่าถ้าเราปล่อยเราไม่สนใจการเมืองเนี่ยเราก็ปล่อยให้คนที่เขาแย่งชิงอำนาจอ่ะเข้าไปใช้ภาษีของเราเหมือนที่เป็นมาแบบนี้ไงพี่ใช่ป่ะ
เอ๊ะแต่เรื่อง เขาใช้อำนาจของเราเวลาเกิดขึ้นบอกว่าเขามาจากประชาชนประชาชนเลือกเขาเขาเป็นตัวแทนประชาชนประชาชนคือใหญ่ที่สุดในแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นเขาเป็นตัวแทนประชาชนนะเอาอำนาจเราไปอ้างเรื่อยเลยพี่ใหญ่ครับเรื่องที่สสขาดประชุมเลยพวกเนี้ย
เออ
ผมได้ข่าวมาว่าในโซเชียลนะฮะเข้าไปเช็คดูมีคนเอามาโพสต์แล้วพี่ใหญ่
ครับ เหรอฮะ
เอามาโพสต์แล้วว่ามีใครบ้างใครบ้างที่ขาดประชุมเลยพวกนี้ครับพี่ใหญ่ครับ
เราเอามาถกกันหน่อยดีไหม <laughs> คือ
<laughs> แต่มันเป็นอย่างนี้พี่ใหญ่ทุกวันนี้มันเป็นเกมการเมือง
ครับ
มันเป็นเกมการเมืองที่ไม่อยากให้กฎหมายของอีกพรรคหนึ่งผ่านก็ใช้วิธีเนี้ยอยู่ครับแต่ไม่แสดงตน นะครับรับเบี้ยประชุมแต่ไม่แสดงตน นะครับเหมือนลูกน้องพี่ใหญ่อ่ะ มาทำงานกินโอทีแต่ไม่ทำงาน อย่างเงี้ยพี่ใหญ่เอาไว้หรือเอาออกครับพี่ใหญ่ก็ต้องเอาออกใช่ไหมครับ
ออกครับออก
ใช่ไหมฮะแต่ของเขาเนี่ยเขาก็มีกฎกติกามารยาทของเขากันเอง นะฮะแล้วเขาก็ไม่คือเสือไม่กินเนื้อเสือ แมงวันไม่ตอมแมงวันเองนะครับ ส่วนจำนวนเนี่ยพี่ใหญ่เคยได้ยินไหมฮะ มันต้องตรงคำศัพท์อ่ะพี่ ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ผมเห็นมีคำพูดอยู่คำหนึ่งคนไทยชอบใช้โจร500อ่ะพี่ใหญ่
อืม
โจร500เนี่ย <laughs> นะฮะ
ไม่หรอกคุณแจ็ค
ก็
<coughs> ประเด็นคือผมกำลังกลัวเรื่องของการเสื่อมศรัทธา
ครับ
ประชาธิปไตย คืออะไรก็ตามที่มันรู้สึกสมมุติเราเสื่อมศาสนาเวลามีคดีเรื่องศาสนาศาสนาก็จะเสื่อมใช่ไหม เวลามีคดีเวลามีเรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับการเมืองการเมืองก็จะเสื่อม คือความเสื่อม ของทุกๆอย่างมันควรจะเป็นไปตามกาลเวลา นะครับแล้วมันควรจะมีการ ส่งเสริมทำให้เกิด ไอ้ภาพต่างๆมันดีคือการเมืองบ้านเราเนี่ย ถ้าเราบอกว่าเราใช้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย <coughs> มันก็ต้องมีการส่งเสริมทำให้คนไทยรู้สึกว่าการเมืองมันเป็นที่พึ่งของประชาชน ไม่ใช่การเมืองไปเป็นที่น่าเบื่อของประชาชนแล้วกลายเป็นขี้ปากประชาชนแบบนี้ไม่ใช่ เนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน
ปัญหามันคืออย่างนี้พี่ใหญ่ ศาสนาไม่เสื่อมคนเสื่อม การเมืองประชาธิปไตยไม่เสื่อม แต่คนเนี่ยมันเสื่อม เพราะมันรู้ไงพี่ใหญ่เข้าไปแล้วมันกอบโกยผลประโยชน์ได้ มันมีอำนาจมันมีผมไม่ต้องอะไรมากกับพี่ใหญ่ผมมีพรรคพวกบางคนเนี่ย เป็นที่ปรึกษากรรมาธิการนะขับรถผิดกฎหมายนะเจอตำรวจนะผมกรรมาธิการแม่โอ้โหแบบ มันได้อ่ะ แล้วเจ้าหน้าที่เราก็จะกลัวแล้วเขาก็มองว่าเขาทำผิดกฎหมายได้เขามีอะไรที่เหนือคนอื่นผมมีเพื่อนนะพี่ใหญ่นะ อยู่ในสภานะคบกันมา13-14 ปีนะไม่เคยเป็นสส แต่อยู่ในสภาตลอดเลย นะฮะ เจ๋งไม่เจ๋งนะพี่ใหญ่มีบัตรจอดรถในสภาได้อะไม่ได้เป็นสสนะ แต่เดี๋ยวเป็นกรรมาธิการชุดนั้นกรรมาธิการชุดนี้ มันก็ยังมีคนอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วเขาก็จะไปดูเรื่องผลประโยชน์กันว่า อันนี้จะเป็นยังไง บางหลายอย่างผมเห็นบางคนเนี่ย งบของเขาเงินของเขาอะไรอ่ะเงินอะไรของคุณน่ะ นะฮะทำถนนต้องตอนนี้เปอร์เซ็นต์ไอ้ทำตรงนี้ต้องเปอร์เซ็นต์เงินผมเอง เงินคุณตรงไหนอ่ะ เขาคิดอย่างนี้จริงๆพี่ใหญ่ นะฮะ ตอนนี้เขาก็คิดอย่างเดียวว่าไปอยู่พรรคไหน ได้ผลประโยชน์มากสุด นะครับพรรคก็มองว่าเอาสสคนไหนไปแล้วจะมีโอกาสได้รับเลือกตั้งเข้ามานะครับแล้วก็พอได้เป็นรัฐบาลแล้วได้คุมอำนาจแล้วจะอะไรอ่ะจะแสวงหาผลประโยชน์ได้ยังไง เคยมีผู้ใหญ่คนหนึ่งในการเมืองเนี่ยพูดว่า ไม่อยากเป็นฝ่ายค้านเพราะเป็นฝ่ายค้านแล้วอดอยากปากแห้งนั่นแน่ มีพูดอย่างนี้ด้วยเหรอพี่ใหญ่
มันก็เป็นเรื่องปกติของการคืออย่างเงี้ย พี่แจ็ค คือเรื่องที่พูดทั้งหมดเนี้ยมันเป็นการเมือง ใช่ไหมฮะจริงๆการเมืองมันจะเป็นเรื่องของการทำผลประโยชน์ให้มันเกิดความสมดุลกันระหว่างผลประโยชน์ของประเทศ นะครับผลประโยชน์ส่วนบุคคลผลประโยชน์ของรัฐอะไรต่างๆ คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันควรจะจบด้วยที่ การทำให้มัน balance มันเท่าเทียมกัน นะครับแต่มันจะไม่เท่ากันหรอกแต่มันจะเทียมกันเท่านั้นเอง ความหมายคือรัฐเองเนี่ยควรจะได้ประโยชน์มากที่สุด ถ้าตอบแบบนักรัฐศาสตร์นะครับ การทำงานเรื่องของการเมืองรัฐบาลหรือโทษทีรัฐฮะรัฐเองคือประเทศเนี่ยควรจะได้ประโยชน์มากสุด รัฐได้ประโยชน์คือประชาชนควรจะได้ประโยชน์มากที่สุด นะครับส่วนไอ้เรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นเบี้ยใบ้รายทางเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่มันผิดปกติก็ต้องจัดการแต่วันนี้ปัญหาบ้านเราคือมันไม่มีคนไปจัดการในเรื่องของเราเนี่ย นะครับอย่างเมื่อกี้ เราเปิดประเด็นเรื่องของคอร์รัปชัน มันก็เป็นเรื่องคอร์รัปชันที่มันเกิดขึ้นมาตลอดทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ผมเกิดจนกระทั่งถึงวันนี้ อายุขนาดพวกเราวันนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังได้ยินคำว่าคอร์รัปชันอยู่ตลอดเวลาไม่มีใครออกมาบอกเอ้ยผมจะปราบโกงจะปราบคอร์รัปชัน นายกคนนี้เข้ามาตอนแรกก็จะบอกว่าจะปราบเรื่องคอร์รัปชันนะครับแต่สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแล้ว ก็ไม่มีใครแก้ได้ ผมไม่แน่ใจว่านายกคนต่อไปจะปราบคอร์รัปชันอีกหรือเปล่านะครับ คือ <coughs> ถ้าทำเหมือนกับ นายกอะไรนะฟิลิปปินส์ใช่ไหมพี่แจ็ค ที่บอกว่าปราบยาเสพติดอ่ะโอ้โหทำกันแบบตายยิงกันตายคาที่จนกระทั่งสุดท้ายต้องขึ้นศาลโลกอะไรต่างๆต่างชาติประณามโอ้โหนี่มัน นะครับ เรื่องแบบเนี้ยต้องอยู่ที่ความเอาจริงเอาจังของรัฐบาลครับไม่มีใครช่วยได้เลยจริงๆเพราะฉะนั้นคำถามคือใครจะเป็นรัฐบาลจากนี้ไปเนี่ย มันคงต้องดูดีๆฮะต้องดูดีๆแล้วก็ผมคิดว่าสิ่งดีที่สุดขนาดนี้คือต้องทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องที่สุด แล้วก็เป็นจริงที่สุดนะครับให้เขาตัดสินใจเอง ผมเชื่อว่าคนไทยวันนี้กับคนไทยเมื่อ50ปีที่แล้วเนี่ยคนไทยเรามีข้อมูลมากขึ้นฮะเรามีความรอบคอบมากขึ้นเราฉลาดมากขึ้นนะครับ คิดว่ามันน่าจะดีกว่าเก่าอ่ะ <laughs> มันต้องครับ